เมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2558 ที่ผ่านมา ณ ศูนย์การค้าเกสร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและบริษัทวิลเลียม รีด บิสเนสมีเดีย ร่วมแถลงข่าวถึงความพร้อมในการจัดงานประกาศรางวัล 50 ร้านอาหารยอดเยี่ยมแห่งเอเชียครั้งที่ 4 ประจำปี 2016 หรือ Asia 50 Best Restaurant ในวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2559 ที่จะถึงนี้ โดยมีนางกอบการวัฒนวรางกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานกล่าวเปิดงาน ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดงานประกาศรางวัลดังกล่าว ต่อเนื่องจากความสำเร็จในการจัดงานที่ประเทศสิงคโปร์ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นงานประกาศรางวัลที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในระดับโลก ผู้มีชื่อเสียงในวงการอุตสาหกรรมอาหาร รวมถึงสื่อนานาประเทศจะมารวมตัวกันเพื่อรอรุ้น 50 อันดับร้านอาหารยอดเยี่ยมแห่งเอเชียในปีนี้กันอย่างคึกคัก ทั้งนี้เพื่อเป็นการตอกย้ำถึงภาพลักษณ์ของอาหารไทยที่ได้รับความนิยมไม่แพ้อาหารชาติใดในโลก อีกทั้งมีร้านอาหารในกรุงเทพที่สามารถคว้าตำแหน่งอันดับ 1 ใน 50 อันดับ ร้านอาหารยอดเยี่ยมแห่งเอเชียได้ติดต่อกันในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา นางกอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กล่าวถึงงานครั้งนี้ว่า ประเทศไทยรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับโอกาสเป็นเจ้าภาพจัดงานประกาศรางวัล 50 ร้านอาหารยอดเยี่ยมแห่งเอเชียประจำปี 2016 การให้การสนับสนุนการจัดงานครั้งนี้ สอดคล้องกับระเบียบวาระแห่งชาติที่จะโปรโมทและประชาสัมพันธ์ความเป็นไทย วัฒนธรรมไทย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารไทย ให้ผู้คนทั่วโลกได้รู้จักมากยิ่งขึ้น
ในมุมมองของทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะว่าการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ย คำว่า Discover Thainess เนี่ยหรือท่องเที่ยววิถีไทย หนึ่งในวิถีไทยก็คือวิถีของอาหารไทย อาหารท้องถิ่น ซึ่ง เราเชื่อมั่นว่านี่เป็นตัวเสน่ห์ที่แท้จริงอันหนึ่งที่ดึงคนมาประเทศไทย แต่การที่เรามี Asia 50 Best เนี่ยจะทำให้คนได้เห็นเขาเรียกว่ายกระดับอาหารของประเทศไทยซึ่งดังอยู่แล้วเนี่ยนะให้เข้าไปอยู่ในระดับ world class มากขึ้น แล้ว การที่เราสามารถที่จะช่วยธุรกิจทางด้าน อาหารเนี่ยมันไม่ได้ช่วยเพียงแค่ธุรกิจทางด้านการท่องเที่ยวเท่านั้นแต่จะเป็นการช่วยทางด้านการกระจายรายได้ เพราะว่าทุกๆร้านอาหารเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะต้องใช้ ingredient เนี่ยมาจากวัตถุดิบที่อยู่ในประเทศไทย
นอกจากนี้ยังช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีและมีเอกลักษณ์ของประเทศไทยที่แตกต่างจากประเทศอื่น ตลอดจนช่วยสะท้อนให้เห็นว่าประเทศไทยเป็นแหล่งรวมอาหารเลิศรสในหลายรูปแบบ ที่พร้อมนำเสนอสุดยอดเมนูอาหารมากมายให้แก่นักท่องเที่ยวผู้มาเยือน รังสรรค์โดยเหล่าเชฟผู้มีชื่อเสียง พร้อมด้วยบริการที่เป็นมิตรและน่าประทับใจของคนไทย